สวัสดีครับสวัสดีชาว ไลน์มาตกใจสวัสดีชาว YouTube ทุกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราอยู่ที่ศูนย์กระจายสินค้าลาดกระบังเลยนะที่ให้เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้เลยเอา ศูนย์กระจายสินค้าลาดกระบังนะจะเก็บเงินก่อน โอ้รถติดมากนะวันนี้รถในบริเวณ ศูนย์กระจายสินค้าลาดกระบังติดมากเลยครับ เนี่ย คือผมต้องขออนุญาตไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ คือโอ้กระดาษอะไรตก ต้องขออนุญาตไปก่อนนะผมต้องมี ด่วนมากๆนะครับด่วนมากๆไปรับตู้นะครับผมผมคืนตู้เสร็จแล้วตอนนี้วิ่งหางเปล่านะครับ ด่วนมากๆเลย ไปรับตู้ในซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับตอนนี้เป็นเวลา จวนเจียนนะครับจวนเจียนจะบ่ายสามนะจวนเจียนจะบ่ายสาม ก็คือผมเชื่อว่าผมผมเตะที่ถนนอ่อนนุชเนี่ยยังไงก็ต้องมีบ่ายสามกว่าแน่นอนแต่ผมจะดันทุลังไปนะครับคล้ายๆว่ารถบรรทุกห้ามวิ่งตั้งแต่บ่ายสามมาผมจะเหมือนว่าจะดันแบบผ่าผ่าเวลานิดนึงถ้าทันก็ทันถ้าไม่ทันก็เหมือนจะแบบผ่าเวลา สี่ห้า นาทีอะไรประมาณนี้นะ อ่ะคอยดูดิว่าผมจะรอดหรือไม่รอดนะ ไม่ดราม่านะครับมันไม่ทันจริงๆนะมันต้องไปจริงๆนะครับตู้บรรจุวันนี้ด้วยวันนี้ผมต่อแถวคืนตู้ประตูหกนานมากนะครับไปต่อตั้งแต่เที่ยงนะครับ บ่ายโมงบ่ายสองเกือบบ่ายสามอ่ะสองชั่วโมงกว่านะครับทั้งๆที่รถก็ไม่ได้ยาวอะไรมากนะ อ่ะคลิปนี้ บนเสร็จแล้วนะครับว่าด้วยเรื่องเราอยู่ในศูนย์กระจายสินค้าลาดกระบังนะครับเป็นโซนที่แหล่งบรรจุตู้สินค้าอะไรพวกนี้เกี่ยวกับตู้คอนเทนเนอร์นะประตูหนึ่งประตูสองประตูสามประตูสี่ประตูห้าแล้วก็เป็นลานบรรจุแป้งบรรจุอะไรหลายๆต่างๆโซนบรรจุตู้สินค้าประมาณนั้นนะก็คือลาดกระบังสายตู้เขาเรียกกันลาดกระบังเนาะเราจะลัดไปออกซอยวัดศรีวลีน้อยทำไมต้องมาทำคลิปคอนเทนต์ลัดออกซอยศรีวลีน้อยมันมีอะไรเหรอนะครับซอยวัดศรีวลีน้อยเนี่ยเขามีลานตู้อยู่ตรงนั้นเกือบเกือบสิบลานเลยนะครับยกยกตัวอย่างถ้าผมเข้าไปจาก เจ้าคุณเข้าไปจากลาดกระบังโรงพยาบาลลาดกระบังอะไรตรงนั้นอ่ะหัวตะเข้นะก็จะมี บี ซี อ่า บี ซี เอส ซี เอ้ยเออ บี ซี เอส ซี นะครับธนารุ่งนะครับ แล้วก็ ซี เอ็ม เอ อ่า อ่า ซี เอ็ม เอ บี ซี หนึ่ง Depot แล้วก็ เอช แอล เอ แล้วก็ไทยเอ็งกอง และก็ ที ไอ ดี ที ดี ที นะโอ้ยหลายลานนะครับก็ประมาณนี้ ทำให้รถลาดกระบังก็จะใช้เส้นนี้เยอะนะครับแต่ตอนที่คนเขายังไม่รู้กันเขาก็วิ่ง ไปออกถนนกิ่งแก้วเข้าบางนาแล้วย้อนเข้ามาใหม่นะครับอย่างนั้นนะใครๆเขาก็รู้กันอยู่แล้วนะครับแต่ตัวนี้ผมจะทำ คอนเทนต์ลัดไปนะครับลัดจากลาดกระบังไปซอยวัดศรีวลีน้อยด้วยการวิ่งเส้นหัวตะเข้นะเดี๋ยวผมให้ดูไอ้ เทรลเลอร์คันนี้ตรงนี้มันจะวุ่นวายนิดนึงนะเพื่อนๆนะ วุ่นวายมากวุ่นวายมากอ่ะดูภาพอย่างง้นอย่างนี้ไปประกอบกันเห็นไหมรถที่เรามาเมื่อกี้วุ่น วุ่นวุ่นทางนี้ก็ยังติดอยู่เลย โอ้ วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ยอ๋อวันพฤหัส นะครับของผมเนี่ย อ่ามันรีบยังไงนะ ผมมีรับตู้สองใบนะเพื่อนๆนะอ่ะคุยกันคั่นเวลาตอนนี้เราขึ้นไปฝั่งของมอเตอร์เวย์แต่เราไม่ไปมอเตอร์เวย์นะเพื่อนๆดูตามเลยนะเพราะผมรับตู้สองใบเป็นตู้สั้นนะครับแล้วบรรจุวันนี้ใบหนึ่งบรรจุพรุ่งนี้ใบหนึ่งแต่แต่ปัญหาของมันก็คือต้องรับวันนี้ทั้งสองใบนะครับอ่าเขาจะเอาเบอร์ตู้ทำ วี จี เอ็ม นะครับเกี่ยวกับโควิดทำให้สายเรือต้องออกเร็วขึ้นต้องเอาเบอร์ตู้ต้องเอา วี จี เอ็ม เร็วขึ้นนะครับมันก็ส่งผลกระทบหลายๆอย่างปกตินะเราเคยแค่รับล่วงหน้าวันเสาร์เขาไม่ทำงานต้องต้องรับวันศุกร์แต่อันนี้วันพฤหัสนะครับต้องรับตู้ ของวันศุกร์วันเสาร์ไว้แล้วโอ้จริงๆเลยนะครับอ่ะโอเคพอเราวนเสร็จบนเสร็จแล้วมาฝั่งของมอเตอร์เวย์ฝั่งนี้นะ เราก็เบี่ยงออกซ้ายไปทางคู่ขนานนะครับ ถ้าเราเข้าไปทางขวาเนี่ยเราก็จะเข้าไปอ่ามอเตอร์เวย์นะครับ นี้เราจะวิ่งเส้นคู่ขนานไปสักแป๊บหนึ่งนะครับเส้นตรงนี้นะครับ อ่าบอกยากนะแต่ว่าเดี๋ยวถ่ายให้เห็นเห็นกันเลยให้ดูดูตามกันเลยวิ่งเข้าเส้นคู่ขนานนะเดี๋ยวผมจะชี้บอกไม่รู้มันมีป้ายละเอียดไหมนะครับแต่ถ้าคนรู้ก็รู้ผมตั้งหลายปีนะกว่าจะกล้าวิ่งแล้วผมเคยบอกทางเขานะ ผมเคยบอกทางพี่คนนึงเขามาวิ่งใหม่ เขาไปติดนะครับไม่มีตู้นะแต่เขาเอาหางไปติดแล้วส่วนตัวเคยมาเอาตู้มาติดทีนึงแล้วนะ อ่าติดอ่าจริงๆมันมีลอดใต้สะพานมีสองอันไอ้เราก็ จะหลบทางรถติดไปลอดผิดอันก็ติดนิดนึงแต่ว่าด้วยด้วยด้วยความที่ตัวเองช่างสังเกตความสูงนะฮะก็จะแงะไปมองก่อนก็เลยรู้ว่าติดแล้วตามกันสองคันมา ก็เลยได้ถอยมานะครับจุดนี้จุดนี้เป็น อะไรที่แบบโอ้มีประวัติเยอะมากตอนนี้เราวิ่งมาแล้วนะครับเส้นคู่ขนานมาแล้ว วิ่งเส้นคู่ขนานมาแล้วคอแห้งอีกต่างหาก แป๊บหนึ่งนะกินน้ำก่อน นี่ลานฝากตู้อะไรเนาะ มันจะมีป้ายว่ามินบุรีอ่อนนุชนะ เราอาจจะไปอ่อนนุชแล้วก็กิ่งแก้วขวามือนะครับขวามือเราผมปรับ ขึ้นไม่ทันแล้ว ผมว่าจะปรับ วอลลุ่มให้มันขึ้นไปขวามือเนี่ยสะพานตรงนี้นะครับก็จะเป็นไปลงกิ่งแก้วนะครับเนี่ยสะพานที่รถ หกล้อกำลังขึ้นไปก็จะไปลงกิ่งแก้วเนาะสะพานโน้นวน วนไปลงกิ่งแก้วนะครับ แล้วก็ตรงรถตู้วิ่งไปเนี่ยเลี้ยวขวามันก็ออกร่มเกล้าเลยแล้วตรงไปอ่ะตรงนั้นอ่ะผมเคยไปติดอ่ะจริงๆถ้ารถบรรทุกจะไปได้ไหมมันก็ไปตรงนี้แต่ตอนนี้เราเลี้ยวตรงนี้นะ อ่ามันมีป้ายบอกอยู่มันมีป้ายอะไรวะ ไม่เห็นมีเลย นี่นะมาตรงวุ่นวายตรงนี้เข้าซอกนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆจำได้นะ มองดีๆเปิดดูหลายๆรอบแล้วก็จะมีทางรถไฟแบบนี้นะครับระวังทางระวังรถไฟด้วยนะวิ่งมาอย่าไปเข้าเลนโน้นนะมาเลนนี้เลย นิดเดียวนะ ตอนนี้เรามีความตื่นเต้นอยู่สองอย่างนะเพื่อนๆนะว่าผมจะโดนตำรวจจับไหมนะครับ ว่าผมจะโดนตำรวจจับจับไหมนะ อ่าวิ่งมาอย่างนี้เลยนะ อย่างที่ผมบอกนะมันจวนเจียนบ่ายสองกว่าจะบ่ายสามตอนนี้ไม่ได้ดูนาฬิกาแล้วถ้าผมไปเตะถนนอ่อนนุชยังไง ระหว่างที่อยู่ในเส้นอ่อนนุชยังไม่ทันได้เลี้ยวเข้า อ่าซอยวัดศรีจากข้างหลังหรอกยังไงก็ก็ก็เลยเวลาบ่ายสามเอ้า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  เอ้า อะไรของรถเก๋งวะเนี่ย ตกใจหมด ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะผมรีบนะครับผมไม่ไม่สามารถที่จะเบรกให้ได้หรอก แต่ถามว่าถ้าจะชนกันจริงๆก็เบรกได้อยู่ ก็ไม่ชนนะ อ่าแต่เมื่อกี้เขาก็หยุดแล้วโอเคไม่ว่ากันนะครับ อ่ะตอนนี้เราขึ้นสะพานมาแล้วนะครับชิดขวาขึ้นสะพานนะพอเราออกมาจากตรงเมื่อกี้เลี้ยวซ้ายตรงลอดข้ามทางรถไฟมาเราก็พยายาม ชิดขวาขึ้นสะพานนะก็พยายามไม่ตัดต่อแล้วกันนะเพื่อนๆนะเพราะว่ามันมันต้องดูละเอียดละเอียดหน่อย ผมเคยรีวิวขากลับมาแล้วนะ แต่ขาไปเนี่ย เท่าที่จำได้น่าจะอย่างตรงนี้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับไม่ใช่เลี้ยวซ้ายผ่านตลาดนะเป็นเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดอ่ะ มาละเจอไหมจ๊ะเอไหมไม่มีตำรวจนะครับไปต่อไปต่อก่อนไปต่อได้นะตำรวจดูคลิปนี้ก็น่าจะเขียนใบสั่งส่งไปที่บ้านนะครับ <laughs> มันยังมันยังนะมันยังไม่บ่ายสามดีอ่าไม่รู้บ่ายสามหรือยัง ไม่ดูนาฬิกาแล้วตอนนี้ไม่ดูแล้วนะครับไม่มีเวลาดูอะไรทั้งนั้นนะไปอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ยาวเลยตรงนี้เป็นเขตของอ่า ดูแลของ เฮ้ยช่างเขาเถอะอ่าเราวิ่งเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นถนนอ่า อ่าลาดกระบังนะเขาเรียกถนนลาดกระบังหรือมันเป็นเหมือนว่ามันเป็นเส้นอ่อนนุชกับลาดกระบังยาวมาแหละแต่ตรงนี้เขาเรียกว่าถนนลาดกระบังแล้วนะครับ อ่าแต่เขาจะเรียกอ่าเวลาเขาคุยกันเนาะเขาอ่าสายบรรทุกเขาคุยกันเขาเรียกว่า มาฝั่งหัวตะเข้เนาะฝั่งหัวตะเข้นะครับฝั่งหัวตะเข้อ่าเราก็จะวิ่งมาแบบนี้นะครับวิ่งมา เอามีรถวิ่งเป็นเพื่อนเราอยู่เรายังไม่โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับมีตู้คอนเทนเนอร์วิ่งนำหน้าเราอยู่คันหนึ่ง ก็ยังดี ถ้าเขาจะกลับรถนี่ เขาน่าจะกลับรถ อ่าเราวิ่งมานะครับตรงนี้ มาในถนนลาดกระบังเนาะ โอ้ยเสียอาร์ตเสียอาร์ตนี่มา เสียอาร์ตกลับรถนะเสียอาร์ตกลับรถทำไมเนี่ย เสียอาร์ตจะบอกนะว่าส่งส่งของในนี้เสียอาร์ต เสียอาร์ตบอกโบกมือเหมือนว่าไปไม่ได้อะ หรือว่ามันไปไม่ได้ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ คล้ายๆว่า เสียอาร์ตบอกว่ามันมันบ่ายสามแล้วมันไปไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะบ่ายสามแล้วแหละไม่รู้มากี่เลยมากี่นาทีแล้วนะ คือมันจริงๆคลิปนี้ก็ต้องขอโทษจริงๆเราจะรีวิวเส้นทางนั้นมันจะ เวลาจะหมดอีก อ่ะว่ากันด้วยเส้นทางต่อแล้วกันนะครับ ว่ากันด้วยเส้นทางต่อนะครับเราวิ่งมาแล้วนะครับมันก็จะมีป้ายบอก สุวรรณภูมิแบบนี้ลาดกระบังแบบนี้นะครับเราก็ วิ่งตรงไปก่อนนะครับวิ่งตรงไปต้องข้ามสะพานอีกสะพานหนึ่งนะจนเห็นโรงพยาบาล ลาดกระบังอยู่ทางซ้ายนะครับมันถึงจะ ถึงทางเข้าเลี้ยวเข้าหัวตะเข้นะครับ ต้องเตรียมใส่แมสนะ ใส่แมสก็พูดไม่ไม่ชัด ก็รถบรรทุกเขาก็จะเริ่มไม่วิ่งกันแล้วนะครับจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะเพราะว่ามันบ่ายสามแล้ว มันตอนเนี้ยบ่ายสามแล้วน่าจะสามหนึ่งนาทีสองนาทีแล้วนะครับก็วิ่งมาประมาณนี้ทางขวามือก็จะเป็นเข้าในส่วนของสุวรรณภูมิแต่ว่า สุวรรณภูมิเนี่ย มันเขาไม่ให้รถบรรทุกเข้านะผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมเห็นมันมีป้ายป้ายอยู่นะส่งโซนนี้ก็จะมาจากสุวรรณภูมิเหมือนกันนะแต่เขาไม่ให้รถบรรทุกเข้า ตอนนี้ตรงแยกตรงนี้เราวิ่งตรงไปก่อนนะพอถึงตรงนี้เราวิ่งตรงไปก่อน ตรงนี้เลนก็ จะหายนะครับก็ต้องเบี่ยงไปทางขวานะเพราะว่ามันขึ้นสะพานสองเลนเนาะ อ่ะเราก็จะขึ้นสะพานนะครับ ตอนนี้จะเป็นเขตฉลองกรุงหรืออะไรเนี่ยแต่ตรงนี้เราเป็นถนนลาดกระบังนะครับ ขึ้นสะพานแล้วนะครับ อ่าเราจริงๆเราต้องเริ่มชิดขวาแล้วนะตรงเนี้ยต้องชิดขวาแล้ว แต่ผมเกรงใจนะผมเกรงใจเจ้าหน้าที่กลัวเขา ให้เขาเห็นก่อนแล้วว่าเราอยู่ซ้ายมาก่อน อ่า เราขวามาแล้วนะครับ คือตอนนี้เลยแน่นอน แต่นิดหน่อยไม่เป็นไรแล้วมั้ง อ่าพอเราวิ่งมาตรงนี้นะครับ อ่าเราชิดขวารอเลยนะครับ ระวังตรงไฟแดงไฟเขียวคนข้ามด้วยก็แล้วกันนะครับ อ่าวิ่งมาอย่างนี้ถ้าดูเปิดคลิปดูตามยังไงก็วิ่งถูกแล้วไม่ต้องไปอยู่เลนขวาสุดนะเพื่อนๆเลนขวาสุดรถเล็กเขากลับรถนะครับเลนขวาสุดเราอยู่เลนเนี้ยรอเลี้ยวขวานะครับ เราอยู่เลนเนี้ยรอเลี้ยวขวาถูกต้องแล้วนะ ซ้ายมือเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลลาดกระบังนะตรงนี้นะจะเป็นโรงพยาบาลลาดกระบัง เนาะ เป็นโรงพยาบาลโอ้ยเจ็ดหก ห้า สี่สาม สองหนึ่งไม่ทันครับไม่ทัน โอ้ ไม่ทันนะครับ รอแป๊บหนึ่งแล้วก็รอตรงป้อมตำรวจด้วยนะเนี่ย ในซอยนี้เขาก็เขียนป้ายไว้หลายอันเลยนะครับก็จะมีวัด หัวคู่ หลวงพ่อเขียวอะไรอีกอะ แล้วก็ตรงปากทางก็จะเขียนว่าลาดกระบังห้าสิบสี่อะไรนี่แหละมั้ง อ่าแล้วก็มีคลังปตท อะไรไม่รู้แหละแต่รถบรรทุกเขาจะรู้กันว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นซอยอ่าอันนี้คือเราเข้าซอยวัดศรีวลีน้อยแต่ว่าเราเข้าจากข้างหลังนะมันก็เลยจะเป็นแบบเนี้ยเนี่ยซอยเนี้ย ซอยเนี้ยเพื่อนๆซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับเวลาเราจับ จี พี เอส ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็สรุปว่ามาถึงตรงนี้แล้วไม่โดนจับก็ไม่โดนจับนะครับก็ในซอยวัดศรีก็ติดเวลาสี่โมงเนาะ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับช่วงนี้ก็ไม่มีคลิปรถมาลงให้เพื่อนๆดูเลยก็มีแต่รีวิวเส้นทางยังไงก็ฝากรับชมไว้นะครับเพื่อเป็นความรู้นิดนิดๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ให้มันเป็น เพื่อความบันเทิงนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็พารีวิวจากลาดกระบังนะครับมาแบบฉิวเฉียดเวลาเลยโอ้ยเงินไหล เข้าในส่วนของซอยวัดศรีวลีน้อยนะครับ ที่เป็น จากข้างหลังที่เขาเรียกว่าหัวฝั่งหัวตะเข้เนาะวิ่งเส้นลาดกระบังมาแบบเนี้ยอ่าแล้วก็มาเลี้ยวเข้าแบบนี้ โอ้รถรอ รถรอรถรอ โอ้หลายคัน รถรอหลายคัน โอ้ คันนี้หนักเลย โอ้งามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่าดูอีกแป๊บหนึ่งนะผมจะให้ดูช่วงปฏิดประต่อของจังหวัดนะครับอ่าตอนนี้เราอยู่ลาดกระบังเราอยู่เส้นหัวตะเข้หรืออะไรเนี่ยมันก็ยังเป็นของจังหวัดของกรุงเทพนะครับมหานครนะตอนนี้เรายังยังยังอยู่ในกรุงเทพมหานครเนาะ เดี๋ยวมันจะมีช่วงแบ่งเขตนะครับ จะมีช่วงแบ่งเขต อีกนิดนึงอีกนิดนึง อ่าถ้าเพื่อนๆเห็นป้ายสีฟ้าๆหรือยังครับนั่นน่ะก็จะเป็นช่วง แบ่งเขตกันนะครับว่าฝั่งนี้สมุทรปราการเฮ้ยฝั่งที่เราอยู่เนี่ยฝั่งกรุงเทพนะครับ ช่วงนี่ เขตกรุงเทพนะมีป้ายหลักกิโลนะก็ยินดีเข้าสู่อ่าตำบลศรีษะเอ้าอ่านไม่ทัน รู้แต่ว่าเป็นเป็นสมุทรปราการอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันสุริยาพาบรรทุก สวัสดีครับ
ตอบแชทข่อยแน่หน้าบ่คือแม่ก็อย่าสิยิงหลายเน็ตหดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา คืออ้ายบ่หล่อคือจังณเดชน์หรือปฏิเสธ